สวัสดียามเช้าค่ะ ทักทายวันศุกร์ด้วยนะคะ เนต้ามาแล้ว ฮัลโหล Good morning วันนี้มากับโทนสีชมพู สีชมพูสดใส สดใส สดใส แม่นบ่คะ สดใสบ่คะ ครับ สดใสไหมคะ ครับ ออกกำลังกายแต่เช้าเลย สวัสดีทักทายทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้มาสั้นๆ 1 นาทีครึ่ง กับภาพบรรยากาศยามเช้าวันศุกร์ วันนี้ศุกร์ที่ 20 แล้ว 20 พฤศจิกายน 2563 แม่นบ่จ้าเนต้า เนต้าครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ไปแล้ว จะ 2 นาทีแล้ว เดี๋ยวรวมรูปรวมติ๊กต็อกให้เบิ่งนำ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน ไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้ง อารมณ์เริ่มจะฉุนฉุน ใจของฉันมันวุ่นวาย บ่ในไอจีก็บ่มีใจ แต่ที่ไงดีบ่ไม่มีใคร